สวัสดีครับเป็นฮานอยทุกท่านครับ อ่า <coughs> วันนี้มาหาฮานอยวันที่สิบเก้าอีกครั้งนะครับ เมื่อวาน ตัวที่ผิดเข้านะครับ ตัวที่ถูกไม่เข้านะครับ ผลออกสองเก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดมา สองวันแล้วครับ โอเคงั้น อ่า เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ซื้อเลขติดเก้านะครับ เดือนนี้มีเก้าทั้งเดือนนะครับ น้อยมากที่จะไม่ออกนะครับ ลองไล่ดูก็ได้ครับ ที่หนึ่งก็เก้าแปดแปดหนึ่งหกนะครับ ที่สองอันนี้ไม่มีเก้านะครับ ที่สามก็ อันนี้เก้า เก้าหน้าเก้าบนเก้าล่างนะครับ ห่างมาหนึ่งสองสามสี่วัน ตรุษจีนนะฮะ แล้วก็เริ่มวันที่แปด เก้า สี่ตัวเลยครับ วันที่เก้าอันนี้ไม่มีสองวันนี้ไม่มีนะครับ สิบเอ็ดมีสิบสองไม่มีสิบสามมีสิบสี่สิบห้า หกไม่มีสิบเจ็ดมีสิบแปดมีนะครับ จากสถิติก็ไม่มีที่ไม่มีเก้าก็มีอยู่วันที่สองหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าวันเองนะครับ นอกนั้นเก้า ทุกวันนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มหาสูตร ฮานอยวันที่สิบเก้านะครับ อันนี้ไม่ผิดเนาะ <laughs> อันนี้ถูกแล้วครับตรวจสอบมาสองเว็บแล้วฮะ สิบเก้านะครับ ไม่แน่ใจว่าใครดูคลิปแรกนี่จะ จะดูซ้ำอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าดูคลิปแรกก็น่าจะ ไม่เข้านะฮะเจ็ดเก้านะครับ อันนี้คลิปแรกนะครับที่ผิดนะครับ อันนี้ที่แก้ไขที่ถูกนะครับ อ่า สองแปดสิบหกนะครับ เก้าสองสิบแปดนะฮะ เจ็ดแปด ห้าสิบหก หกแปดหกนะครับ ระวังเบิ้ลนะครับวันนี้ อันนี้ก็เบิ้ลนะฮะสี่ สี่นะครับ สี่สี่หกหกนะครับ อืมมีหนึ่งหนึ่งด้วยครับ หนึ่งห้า หกแปดนะครับ หก หนึ่ง สี่นะครับ หกหนึ่งสี่สองตัว เจ็ด ห้า เลขสวยนะครับวันนี้เจ็ดห้า โอเคลงเลยครับ ฮานอยวันที่สิบเก้านะครับ เลขที่ได้ก็คือ สี่สี่ แล้วก็เจ็ดห้านะครับ สี่สี่ เจ็ดห้าสวยนะครับวันนี้ สี่ห้า สี่หกนะครับ สี่สาม สี่สองนะฮะ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดนะครับ แปดห้า เก้าห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สามนะครับ นี้หก ห้า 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 สามตัว หกแปดหก แล้วก็ หกหนึ่งสี่นะครับ ผล เก้าหกสาม อันนี้ไม่มีสูตรนะครับ เก้าหกสาม <coughs> จากสถิตินะฮะ เข้า เข้ามากกว่าหลุดครับ หลุดไปแค่ห้าเองนะฮะ ที่ไม่ติดเก้าครับ แต่ถ้าเกิด เก้าหกสาม นี่มาทุกวันครับ โอเค เบิ้ลนะฮะ เริ่มจากนี้เลยฮะ หก หก เบิ้ลเยอะนะวันนี้ สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ครับ สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด นะครับ เบิ้ล ระยะห่างเบิ้ลค่อนข้างนานแล้วนะครับ จับตาดูนะครับวันนี้ว่าเบิ้ล เบิ้ลจะเข้าไหมนะครับ อ่า เบิ้ลนะฮะ เบิ้ลล่างยังไม่มานะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ ถึงสิบแปดนะครับ เบิ้ลล่างยังไม่มีนะครับ ส่วนเบิ้ลบนก็ มีนี่ฮะ หนึ่ง สองนะครับ สามนะครับ แล้วก็จากสิบสองมาสิบแปดก็ห่างพอสมควรนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะมาได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาหาทำสูตรเคียงของสองตัวล่างนะครับ เมื่อวานหลุดนะครับ ไม่เข้านะครับ นี่นะครับ เมื่อวาน เมื่อวานไม่เข้านะครับ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ นี่ลองใส่ดูเฉยๆนะครับ อันนี้มาจากตัวนี้ จับคู่พวกนี้มันก็จะเป็นศูนย์เก้า มัน มันเข้านะครับ แต่ว่ามัน อยู่นอกสูตร โอเค เดี๋ยวมาหาวันนี้สิบเก้านะครับ สองเก้าเจ็ดนะครับ เก้านะครับ ลืมอีกแล้ว <laughs> เก้า อ่ะตีกรอบไปเลยครับ สอง สาม ห้า แปด ศูนย์ สองสามห้าแปดศูนย์นะครับ อ่าจับวินเลยนะครับสองสามสองห้า สองแปดสองศูนย์นะครับ สาม ห้า สามแปด สามศูนย์นะครับ นี่ก็ห้าแปดห้าศูนย์ แปดศูนย์ สิบตัวนะครับ เดี๋ยวมาเทียบ กับสูตรของเรานะครับว่ามีชุดชนกันไหมนะครับ จากการดูตัวเลขก็น่าจะ เดี๋ยวดูด้วยกันเลยนะครับ มีหรือเปล่านะฮะเหมือนจะไม่มีนะครับ ตัวเดียว แปดห้านะฮะ แปดห้าห้าแปด อันนี้ห้า อันนี้สี่ไม่มี ไม่มีนะครับ แปดห้าแปดสามไม่มีเจ็ดสาม สี่สอง ห้า สี่ห้าสี่หกไม่มีครับมีตัวเดียวครับ อ่ะลองดูนะครับวันนี้ อ่าถ้ามีเก้านะฮะถ้าติดเก้าก็จะเป็นเก้านี้นะฮะ เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปดเก้าศูนย์นะครับ เพราะว่าเดือนนี้มันมาเก้านะครับผมก็เลย ยังคงไม่อยากจะทิ้งเก้านะครับ เพราะเลขวันนี้ของเราไม่มีไม่มีเก้านะมีเก้าห้าตัวเดียวนะครับ เก้าห้าหกห้านะครับเจ็ดสาม ที่ติดเก้าหกสามนะครับที่มัน ที่มันออกมาเกือบทุกวันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้หลุดอ่าสูตรใหม่สองตัวล่างหลุดมาสามนะครับ หลุดสามครับ วันนี้จะเข้าหรือไม่นะครับ โอเคครับ ก็อยากให้เข้านะครับวันนี้ อยากให้เข้าตัวนี้แหละครับแปดห้าเนี่ยฮะ หรือไม่ก็เก้าถ้ามีเก้าก็ติดประมาณนี้นะครับเก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าแปดเก้าศูนย์นะครับ อันนี้คือล่างนะครับ อันนี้สูตรล่างนะครับ สูตรนี้ยังไม่ขึ้นบนนะครับยังไงก็ลงล่าง ไม่แน่นะครับเผื่อล่างมาเก้าศูนย์อีกนะครับเมื่อวานเมื่อวานเก้าหนึ่งนะฮะ เลขมันแปลกๆในเดือนนี้ เก้าเจ็ดนี่ออกมาสามงวดสามครั้งแล้วครับ เก้าเจ็ดนะฮะดูดูนี่นะฮะ อ่านี่นะฮะเก้าเจ็ดวันที่สิบสามนะครับล่างนะครับ เก้าเจ็ดนะฮะมีเก้าหนึ่งด้วย แล้วก็มานี่ครับสิบเจ็ด เก้าเจ็ดล่างแล้วก็ สิบแปด เก้าเจ็ดบนนะครับ เก้าเจ็ดมีหนึ่งเก้ามาสองครั้งนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งศูนย์เก้า หกเก้าหกเก้า สี่เก้า ห้าเก้าเก้าเก้าสองเก้า เก้าเยอะ นะครับ อ่าก็เลย ให้ท่านดูว่าถ้ามีเก้ามันจะมาแนวนี้นะฮะ ถ้าเลขหลักเก้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้นะครับ สำหรับฮานอยวันที่สิบเก้านะครับ อันนี้สูตรใหม่สูตรเก่านะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ